วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของกินเนาะกำลังขี่กลับแล้วก็ระหว่างขี่ไปก็หยอกล้อกันไปมาเนี่ยนะฮะอยู่ๆรถคันหลังพุ่งชนเลย แบบไม่รู้สาเหตุด้วยคุณผู้ชม คือกระบะคันนี้ อยู่ๆก็พุ่งเหมือนกับพยายามจะเปลี่ยนเลน แซงรถที่อยู่เลนขวาแต่มันเป็นระยะกระชั้นแล้วก็พุ่งเข้าชนกับรถมอเตอร์ไซค์2คันของเด็กวัยรุ่น นี่และหลังจากนั้นเนี่ย คือมีพลเมืองดีพยายามขับรถไล่ตามนะแต่ตามไม่ทันฮะ กระบะมันรู้แล้วว่ามันชนเด็ก มันขับหนีเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่บริเวณตลาดในตัวเมืองศรีสะเกษ เจ็บทั้งหมด5ราย แต่หนึ่งในนั้นอาการสาหัสฮะ น้องชมพู่เนี่ยคือกะโหลกร้าวเลือดคลั่งในสมอง3จุด เราได้พูดคุยกับน้องสุธามณีหนึ่งในคนเจ็บนะครับเธอบอกว่าเธอกับเพื่อนๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์2คัน5คน กลับจากไปซื้อของกินในตลาดแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นขำๆอยู่ๆตุ้มข้างหลังแล้วเธอสลบไปเลยโดยที่ไม่รู้อีโนอีเน่อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ไปขัดแย้งหรือไปมีปัญหาอะไรกับรถกระบะคันที่ก่อเหตุมาก่อนด้วย
ที่หนูคิดคือแบบเขาชนคันนู้นโดยตรงใช่ไหมคะแต่ว่าคันนู้นแบบไม่ได้เป็นไรเลยในสองคนนั้นแต่ว่ากลับกลายเป็นคันพวกหนูสามคนที่แบบอยู่ก็อยู่ข้างในอยู่ริมไม่ได้อยู่โดยชนโดยตรงแต่ต้องมารับเคราะห์ด้วยแล้วก็เจ็บหนักด้วยแต่เขาก็ไม่คิดจะมาดูเลยไม่อะไรเลยแล้วกลับเป็นว่าหนี หนีไปเลย
คุณผู้ชมแต่อยากให้ทีมงานลองเปิดคลิปตอนต้นเรื่องอีกทีหนึ่งคือในมุมหนึ่งกระบะเนี่ยผิดแน่นอน พุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ ทีมงานหยุดภาพเอาไว้ คือเด็กกลุ่มนี้ มี5คนขี่มอเตอร์ไซค์2คันนั่นหมายความว่า1คันซ้อน3
น่าจะเป็นคันที่ถ่ายคลิปเพราะว่าคันโดนถ่ายเห็น 2 คน
เห็น 2คน 1คันเนี่ยซ้อน3แล้วคันที่ถ่ายคลิปเนี่ยคันที่ถูกถ่ายเนี่ยเอาง่ายๆ ไม่มีใครสวมหมวกกันน็อกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจเขาถึงย้ำนักย้ำหนาคืออย่างที่บอกนะฮะกระบะผิดก็ต้องว่าไปแต่ที่เขาย้ำนักย้ำหนาแล้วตั้งด่านกวดขันวินัยการจราจรแล้วก็อุปกรณ์พวกหมวกกันน็อกเนี่ยเพื่อรักษาหัวของเรา แล้วดูสิคือถ้าน้องใส่หมวกกันน็อก มันอาจจะเบากว่านี้ก็ได้
แล้วคืออาจจะเป็นจังหวะขี่มอเตอร์ไซค์หยอกล้อมันจะมีบางช่วงที่ชะลอตัวหรือเปล่า